สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ AdminBenzeed นะครับ วันนี้เรา <laughs> กลับมาอยู่กับเกม Fall Guys นะครับผมแอดมินเคยเล่นเกมนี้มาก่อนเนาะเออก็เลยอยากจะอ่าอยากมาลองเล่นอีกทีหนึ่งมันเกมรูปแบบไม่มีอะไรครับผมก็คือเราเล่นตะลุยด่านผ่านด่านประมาณ สี่ห้า ด่านเพื่อที่จะ เอ่อครองมงกุฎก็คือเป็นที่หนึ่งก็คือในเกมเกมหนึ่งเนี่ยเขาจะจับคู่ให้เรากับคนอื่น สี่สิบ คน แล้วก็เล่นไปจนถึงด่านสุดท้าย ใครรอดเหลือจนผ่านภารกิจจนถึงคนสุดท้ายก็จะได้มงกุฎไปครับผม รูปแบบเกมไม่มีอะไรแต่คือความฮามัน ไอ้ด่านมันเนี่ยแหละครับผม มันมันตรงด่านมันเนี่ยครับผมเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปเยอะครับ มีรูปแบบเกมให้หลากหลายนะครับเนี่ย มีทั้งเป็น สี่ คน สอง คน คนเดียว แล้วก็เป็น weekly show ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเฉพาะ อ่าเฉพาะใน ในช่วงนั้นๆ ในช่วงสัปดาห์นั้นนะครับผม แต่แอดมินก็ชอบเล่นโซโล่เนี่ยครับ มันดีฮะ เล่นกับคนอื่นส่วนใหญ่แล้วชนะยากอะ่ะ เออ มันบางคนมันบางทีมันระบบมัน random จับคู่อะไรมาให้เราก็ไม่รู้ฮะ ดูโออย่างยากเลยครับ <laughs> แอดมินเลยว่าเล่นแบบเดี่ยวนี่แหละ มันกว่า แต่เล่นไปนานๆก็แอบหัวร้อนได้เหมือนกันนะ <laughs> เอาจริงๆ อย่าลองดูสิ เนี่ย แต่ใครที่เคยเล่นมาแล้วเนี่ยก็ น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันความหัวร้อนมันไม่ ไม่ธรรมดาเนี่ยแหละ <laughs> แต่ความจริงเกมเนี่ย ถ้าถ้าเล่นกับเพื่อนได้ก็จะดีนะ แต่นี้แอดมินก็ ก็ เพื่อนก็ไม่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 ค่อยเล่นกันนะนะ แต่ถามว่าถ้าใครอยากจะเล่นด้วยก็เดี๋ยวอนาคตเผื่อ add อะไรกันมาเล่นกันกันก็ได้นะครับแอดมินว่ามันก็เล่นด้วยกันน่าจะมันกว่า อันนี้แอดมินเล่นในผ่าน แพลตฟอร์มของ Epic นะครับผม เกมนี้เคยลงใน Steam มาก่อนแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็เข้า Epic ฮะ เป็นเกมฟรีไปเนี่ยครับผม เนี่ยจะมีคัด เนี่ยเราจะวิ่งด้วยกัน สี่สิบ คนเนี่ยดูดิโอ้โหความเยอะโอ้โหนั่นแน่นั่นแน่ไอ้ลูก snow เนี่ยโอ้โหหมูโอ้โหใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้โห เนี่ยสี่สิบคนเอาคัดคัด คัดเข้ารอบรอบแรกก็คือยี่สิบแปดคนนะเออเออเออเขียนกันเข้าไปดิเออเออเขียนกันเข้าไปอืม ดูฮะชุดแต่งกายแต่ละคนฮะ ไม่ธรรมดาฮะแต่ละคนโอ้โหเนี่ยแต่ละด่านที่ผ่านเฮ้ยใจเย็นโอ้โหนั่นแน่นั่นแน่ไม่ทันไรครับ อืม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย จะ จะจะมาค้างอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย อะไรวะค้างอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้โหนั่นนั่นแน่นั่นแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีพัดลมคอยเป่าเราเว้ย เออเออเออลอยเข้าไปเลย <laughs> ลอยเข้าเส้นชัยไปเลยกันโดนดีจนกระทั่ง เรียบร้อยครับผม เข้ารอบมาอีก ยี่สิบแปด คนครับ คัดผู้ตกรอบไปก่อน ยี่สิบ เอ่อ สิบสอง คนครับ นี่ฮะ มันจะค่อยๆเล่นไปทีละด่าน ทีละด่านฮะ ด่านเยอะครับ ด่านเยอะมาก แต่ แต่มันก็สนุกดีนะ มันก็ท้าทายนะ ไม่บอกเลยว่านั่นไง เนี่ย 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 ดูแต่ละด่านมัน ดู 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 เนี่ย เนี่ย บนใบพัดอย่างเงี้ย อ่า อย่า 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 หืม เนี่ย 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 ดู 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 อืม นี่ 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 ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เราก็มีวิธีการของเรานะ นี่ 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 อย่า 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 นี่ด่านนี้แอดมินก็ไม่เคยเล่นนะเนี่ย เออ ลื่นไปเลยละกัน อืม อะไร อะไร ไอ้สับปะรด จะ จะโดดท่าเยอะทำไมเนี่ยน่ะฮะ ไม่จำเป็นต้องท่าเยอะเลย นี่ ดูแอดมินนี่ เข้าไปเลยฮะ อยู่จากบนฟ้าเลยครับ นี่ จบ เนี่ย เราเข้ามาเป็นที่หนึ่งฮะ เกมนี้ นี่ เหลือ สิบหก คนเท่านั้นเองครับ โอ้โห โอ้ ก็คืออย่าตกลงไปก็พอ ไอ้ด่านอย่างเงี้ยคือก็ต้องหลบอย่างเดียวฮะ หลบบล็อกเหมือนเกมญี่ปุ่นนะครับ ถ้าใครเคยดูรายการญี่ปุ่น มาแล้ว มาแล้ว นี่ แอดมินฮะ ชุด ชุดเหลืองตัวเขียวฮะ หมวกแบบเป็นไมน์คราฟครับ นี่ครับ นี่ครับ เวลา มันมีเวลาเจ๊ถอยหลังครับ ก็แค่อยู่ อยู่ให้ อยู่ให้ถึงเวลาหมดก็พอครับ ตกลงไปคือจบเลยครับ อะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ จะอะไรกันนักกันหนา จะดึงกันไปขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ อะไรฮะ จะอะไรขนาดนั้น ถามจริง เออ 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 แห่กันมาใหญ่เลยอะ อ่ะ อย่างกับรถแห่เลยอะ อ่ะ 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 ดันกันใหญ่อะ อ่ะ เอาเลย เอา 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 เอาที่มึงสบายใจเลยอะ อ่ะ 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 เอาที่มึงสบายใจกันเลยอะ อ่ะ อืม อืม อ่ะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า โอ้โห แอดมินเล่นท่ายาก อ๋อ แม่ง ความหัวร้อนที่แท้ทรูเป็นอย่างนี้นี่เอง ตายง่ายๆ โอ้ โอ้ ออกแม่งเลย <laughs> อืม เนี่ยมันก็จะมี quest ให้ทำประจำวันครับ อืม ด่านสามก็ตกรอบแล้ว เอาอีกครับ เล่นครับ ไม่ยอมครับ ทันด้ารันครับผม อีกแล้วครับ ด่านเดียวกับเมื่อกี้นะครับ ด่านแรกที่เราเล่นเมื่อกี้ ข้างๆเรามีปลาฉลามอยู่ครับ มา จะปลาฉลามหรือจะอะไรเราก็ไม่สนฮะ อย่า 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 ข้างหน้าเราก็เป็นมะเขือเทศฮะ หลบไปสิฟะ เออ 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 ให้มันได้อย่างนี้สิ เออ หลบ หลบ หลบโว้ย หลบ แต่ละคนก็จะมีความคิดของแต่ละคนฮะ เออ อย่างนั้นแหละ เออ เออ ให้มันได้อย่างนี้ เออ โอ้โห ก็ไปเลยไง อ่า โอ้โห ไม่ใช่ละ เหมือนจะเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ เออ โดน โดนต่อยกันไปอ่ะ เออ เออ แล้วก็ล่วงกันไปแก เออ เออ นั่นแหละ ซากันจริงๆ เออ โอ้โห เออ แอดมินเข้าไปแบบงงๆเลยแล้วกัน มาครับมา นี่ครับ ด่านเรียบๆง่ายๆครับ ก็วิ่งไปสิครับ โอ้โห นั่นมันอะไรวะนั่นน่ะ หืม อ่ะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย งง แอดมินก็งงครับ อ๋อ ต้องให้หมัดต่อยเหรอ เออ ให้หมัดต่อย เออ ให้หมัดต่อยไปสิ เออ มา หืม ตกไปอย่างสลามครับ ส- สไลด์ไปครับ ถลายตืด อ่า ไปเลยสิ อืม อ้าว แล้ว แล้วเราไปไหน อ้าว งงฮะ อ๋อ ไปข้างๆ โอ้โห ด่านเอาเรื่องเลย อ่า ไป หลบครับ หลบไปที่ตีฮะ หลบครับ หลบครับ วันนี้หนืดฮะ หนืดหน่อยฮะ โอ้ย เอา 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 โอ้ย มิน โอ้โห มาเริ่มตรงนี้เลยเหรอเนี่ย เอาเรื่อง เอา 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 อ่ะ ไปฝั่งนู้นมาแล้วกัน เออ โอ้โห เฮ้ย มันเร็วเว้ย เฮ้ย ยังไม่มีใครเข้าเส้นชัยนะครับ โอ้มีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วครับโอ้โหสองคนแล้วไม่ได้แล้วแอดมินช้าไม่ได้แล้ว เร็ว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 อืมโดดโดดอืม โดด อืมโดด โอ้ยโอ้โหแอดมินเล่นท่ายากอีกแล้วจะไปเล่นท่ายากทำไมวะเนี่ย เออ อืม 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 อ้าวแล้วเหลืออยู่ไม่กี่คนแล้ว โอ้โหตกรอบครับ มา ทีท็อปทับเบิลเนี่ยด่ามันเยอะมากเห็นไหมที่เอ็มมินบอกนะด่านแต่ละด่านนี่แทบจะแบบ เล่นกันอย่างเมามันไม่ซ้ำกันเลยอะมามามาครับ เออโอ้โหลงไปข้างล่างเลยกันทั้งนั้นอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ เอออ่ะอ่ะ อ่าเออเออเออดีอ่ะอ่ะโอ้โหมันโอ้โหนั่นมันมันอะไรวะน่ะโอ้โห อ่ะเออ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 ดีดีกันจริงๆ เออ นี่แอดมินเลือกทางยากครับโอ้โหนั่นแน่เลือกทางยากลงไปในน้ำเลยฮะ อืม เออแล้วน้ำมันอ่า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  เออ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 โดนขวิดไปอ้าวอ้าวอ้าวแล้วมาเกี่ยวอะไรกับแอดมินวะเนี่ย เฮ้ย จะไปขวิดคนอื่นสิ เอามีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ ไปครับสไลเดอร์ครับ อ้าวอ๋อเส้นชัยคือตรงนี้เหรอเนี่ยเราหัวร้อนมาตั้งสองตาแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่กี่คนแล้วด้วย โหจะพลาดก็คือยิ่งโอ้โหเหลือแปดคนครับเข้ารอบแค่แปดคน เอออืมอืมอืม เออเอาไป เฮ้ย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 เอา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  อ่ะไปครับไปไปไปครับ โอ้ยแค่นี้เหรอ โอ้โหสั้นๆจริงๆโอ้วัดดวงด้วย Lost Temple Final Round อ๋อโอ้โห ผลักประตู แล้วก็ไปวัดกันเอาวะครับ โอ้โห มาเกมวัดดวงแล้วอ่ะอ่ะไปเออ เออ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 อืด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 จะไปเนี่ยอ่ะอ่ะ เออเออ เออ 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 ไปถึงไหนกันแล้ววะนั่นน่ะ อ้าวอ้าว เออ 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 มันกันเหลือเกิน เออ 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 มันกันเหลือเกิน อืมนั่นเป็นชนะแล้ว โอ้โห เมื่อกี้นี้ โอ้ นี่ฮะ เราเป็นที่หนึ่งครับผม ชนะแบบฟุกๆ ชนะแบบงงๆ เออ นี่ฮะ โอ้โห เออ งงจริง อ่ะ งงไหมล่ะ <laughs> แอดมินยังงงเลย คนดูคงงงกว่า แอดมินว่า <laughs> เนี่ยก็ทำ quest ประจำวันผ่านปุ๊บ อ่า โอ้ ได้ดาวมาเพิ่มอีกด้วยครับ อืม โอ้ ได้มงกุฎฮะ อ่า เลเวลก็บวกไปได้ของ ใส่เลยสิครับ อ่า อ่า อืม อ่า ใส่หางไปด้วยครับ อ่า อืม ได้มงกุฎอีกอันหนึ่งครับ โอเค เราก็จะได้ของ อืม โอ้โห ด่านแต่ละด่าน โอ้โห Don't fall out นี่ครับ หลักการของแอดมินครับ ใครจะเป็นไงก็ลงไปครับ อ้าว เข้ารอบเลยครับผม อืม มาเป็นมาราธอนเกมเนาะ อ่า โอ้โห คนตกรอบสามคนนั่นเองครับ โอ้ เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะคัดถึงตัวจริงครับ โอ้โห ทินไอ อันนี้ไอ้มินเคยเล่นอยู่ครับผม มันก็จะเป็นเหมือนพื้นน้ำแข็ง เหยียบสักพักมันถึงจะแตกครับ มันจะไม่เหมือนกับเมื่อกี้นี้ที่เหยียบปุ๊บมันร่วงลงไปเลยฮะ ต้องหาครับว่าใครจะตกรอบครับ มันก็จะค่อยๆแบบ คัด ค่อยๆคัดทีละโซนสองคนออกไปฮะ แต่แอดมินจะไม่ยอมเป็นหนึ่งในนั้นครับ เราจะต้องอยู่ครับ นี่ครับ รออยู่บนฟ้าครับ ก่อนจะร่วงลงมาครับ อ่า ไอ้พวกนี้ก็วิ่งกันใหญ่ อ่า วิ่งกันให้พลาดครับ เออ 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 ดีเหลือเกิน เออ จะวิ่งตามกูมาทำไมล่ะ เอ้ครับ เอาคนตกรอบอีกสองคนครับ นี่ฮะ อีกคนเดียวครับ อ้าว เรียบร้อยครับ มันก็แค่เกมรอคนพลาดอะครับ <laughs> เป็นไง สิบสองคน เหลืออยู่แปดคนครับ เออ ดีเนาะ เกมนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องรอจับคู่นานเลยครับ เริ่มต้นมาก็แค่ยี่สิบคน แล้วก็ค่อยๆคัดออกไป ทีละสอง ทีละสาม คัดออกไปเรื่อยๆ อืม เหมือนกัน เซอร์ไว เฮก อัเทอร์ อัเทเรสเทรีย คืออะไรวะเนี่ย ก็ได้ ก็เหมือนเดิมครับ ห้ามล่วงลงไปข้างล่างครับผม อยู่ให้นานที่สุดแค่นี้เองครับ อืม อือหือ โอ้โห Don't fall out อ่ะ เราอยู่บน อยู่บน โอ้โห เกมนี้แอดมินไม่เคยเล่นเนี่ย มันจะเป็นยังไงวะ เหยียบ เหยียบแล้วล่วงลงไปเลยเหรอ อ่ะ ปึ๊บ โอ้โห อ๋อ มันเติมเรื่อยๆ อ๋อ สีฟ้าเติมเรื่อยๆ อ่ะ ไปกันเลย อ่ะ อ่ะ โอ้โห พลาดไปแล้วสองครับ อีกสองครับ ไม่ ไม่ขออยู่กับใครครับ สมาธิ อยู่ขอ ขออยู่กับตัวเองเท่านั้นครับ สามคนครับ อ่า ดูแล้วมึงดูมึง อ่ะ แล้วดูมึง อ่ะ เออ ไป จับไป ไปไหนก็ไปเลย เออ มึงไปเลยแล้วกันนะ ไปเลย เพื่อน อยากไปไหนก็ไปเลยจ้ะ ของเดียวไม่ต้องมายุ่งกับเรา เอาละ วิ่งกันอีกแล้ว วิ่งกันให้พลาด นี่ครับ วิ่งหนีครับ ไม่ขอยุ่งครับ แต่มันก็จะ อ๋อ มันค่อยๆ อ่า เห็นแล้ว ไอ้มินเห็นแล้ว ขอบมันจะค่อยๆ ขอบค่อยๆล่นเข้ามาครับ เออ เรียบร้อยจ้า เอาละครับ เราเข้ามาถึงน่าจะ สี่คนแล้วอะ รอบหน้าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายแหละแอดมินคิดว่านะ โอ้โห ตื่นเต้นเว้ย ด่านอะไร โอ้โห อย่าล่วงลงไปข้างล่าง อยู่คนสุดท้ายให้รอดครับ โอ้โห ไอ้ด่านที่เคยเล่นอยู่แอดมินเคยเล่นอยู่ครับ มันเหมือนเป็นมีจับระเบิดแล้วปาใส่เพื่อนให้ให้ระเบิดโดนเพื่อนแล้วตกลงไป อื้อหือ แค่ อื้อหือ เออ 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 แล้วไงล่ะ เออ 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 แล้วมันจะร่วงลงไปกันไหมนั่นน่ะ เออ ไม่ใจไม่ถึงสินะ โอ้เอาละ เอาละ เริ่ม เริ่มมีลูกเล่น เฮ้ย ใจเย็น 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 เอาละมีคนร่วงไปแล้ว โอ้ นี่มันตัดสินเหลือ โอ้โห มันไม่ โอ้ เอาสองคน โอ้โห เฮ้ย ตื่นเต้นเว้ย ตื่นเต้นเว้ย แค่คนเดียวเอง อะไร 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 เอ็ดมินอ่ะ อุ้ย เอา เอาว่ะ เราเข้าไปลุ้นกับปักแมนว่ะ หนึ่งหนึ่งครับ ดวลกันหนึ่งหนึ่ง อื้อหือ โห คนเล่นปักแมนเนี่ย ปักแมนนั่นจะกินเพิ่งมาใหม่เลยนะ โอ้โห คนซื้อคือน่าจะต้องใช้ อาจจะใช้เงินจริงซื้อเลยครับ โอ้โห แล้วเกมนี้ อยู่รอดเป็นคนสุดท้าย แล้วเมื่อกี้เกมนี้ที่แอดมินไม่กี่วิตาย <laughs> เออ จะไหวไหมเนี่ยเรา เอาวะ หนึ่งหนึ่งนี่แหละ ดวลกันนี่แหละ มา เชียร์ อ่ะ ยังไง ยังไง เกมคือยังไง งง ยังไง ยังไงวะ ยังไง อะไรมึง อะไรมึง มาทำไม อ๋อ มันจะค่อยๆพลิกอย่างนั้นเหรอ อ๋อ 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 อ่า แล้วไงต่อ อ่า แล้วมันก็พลิก โอ้ พลิกกลับมา โอ้ โอ้โห อะไร อะไร ก็ลงไปสิ อยากลงนะมันก็ลงไปสิ เฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยโดนเข็นซะงั้น เอ้า เอ้า โอ้โห ตายง่ายๆอย่างเงี้ยนะ โอ้ โอ้โห มาพลาดด่านห้าด่านที่แบบ ง่ายๆอย่างเงี้ยนะ โอ้ จัมโชดาว อื้อหือมีลมด้วยครับ อย่าตกลงไปก็พอครับ อ่าแล้วคนจีน อ้าว เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ basic basic ฮะ อ๋อ มีแค่สิบห้าคนเอง อ๋อ แล้วก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยจนกระทั่งเหลือตัดสินที่หนึ่งต่อหนึ่ง โอ้ โอ้โห เฮกอลิง โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นกิ้ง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 มันหมุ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 นแน่ๆเลย โอ้โห อยู่ให้นานที่สุดครับ ไม่มีอะไร ไอ้มินก็ไม่เคยเล่นนะด่านนี้ แต่เห็นจากรูปด่านแล้วก็นั่นอ่ะ ใช่แน่ๆ โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่อง ต้องตามครับ ตามเพื่อนๆไปครับ เออ ก็ไปสิจ๊ะ อืม นั่นแหละฮะ มันมั่วอยู่ตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวมันก็ต้องมีคนตกลงไปข้างล่าง อ่ะ แปดคน มา ลิงออฟ อ๋อ เหมือนด่านเมื่อกี้ครับ แต่อันนี้ แต่อันนี้จะเร็วกว่าครับผม อันนี้เอมินเคยเล่น ก็คือด่านมันจะเป็นลูกกลมๆ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ มีผนัง มีอะไรก็อย่าให้ตก แค่นั้นก็พอครับ แต่ไอ้ ไอ้แค่นั้นแหละ ไอ้แค่อย่าให้ตกนี่แหละ ตัวดีนักอะ มา low off เราอยู่กับลาว อ่ะหมุนอ่ะ อ่ะ อ่ะ แล้วยังไงแล้วเนี่ยเอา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 แล้วมันจะจับทำไมเนี่ย โอ้โหหัวร้อนแล้วเว้ย